สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สำลี รักสุธี พ้นสสภูมิใจไทย มติศาลรัฐธรรมนูญ 9-0 เคยต้องคำพิพากษาเกี่ยวกับทรัพย์ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสำลี ลักษุธี สสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทย สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่กรณีนายสำลีเคยต้องคำพิพากษาของศาลจังหวัดมหาสารคามในคดีหมายเลขดำที่อ 4064/2561 คดีหมายเลขแดงที่อ 134/2562 เป็นกรณีผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 และมีมติ โดยเสียงข้างมาก 6-3 ว่าสมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงนับแต่วันเลือกตั้งคือวันที่ 24 มีนาคม 2562 เมื่อสมาชิกภาพสสของสำลีสิ้นสุดลงทำให้มีตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อว่างลงซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 105 วรรค 1 วงเล็บ 2 บัญญัติให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องประกาศให้มีผู้ มีชื่ออยู่ลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนตำแหน่งที่ว่างโดยต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายใน 7 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลงจึงให้ถือว่าวันที่ตำแหน่งสสว่างลงคือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย ให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบตามพรป.ว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 76 วรรค 1 ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลมีผลในวันอ่านคือวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ความคืบหน้าล่าสุด เสรีพิสุทธิ์ฟาดศรีสุวรรณหิวแสงลองดีผู้ว่า 1.38 ล้านคนเสรีพิสุทธิ์ขึ้นบัญชีเอาผิดนักร้องนักตรวจสอบขอตั้งธง ยุบสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ลุยสอบเส้นทางการเงินพ่วงฟ้องเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาทหลังเคยถูกนักร้องรายนี้สอบให้เกิดความเสียหาย กลายเป็นกระแสโซเชียลมีเดียเพียงไม่ทันข้ามคืนแถมยังลามไปถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กศรีสุวรรณ เลยทีเดียวสำหรับศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยภายหลังเล่นบทนักตรวจสอบจับผิดชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 17 ซึ่งได้รับการเลือกตั้งจากคนกรุงเทพกว่า 1.38 ล้านเสียง โดยศรีสุวรรณได้ร้องต่อกกต.ในประเด็นฐานความผิดเกี่ยวกับการจัดทำป้ายหาเสียงโดยให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้นำป้ายหาเสียงไปรีไซเคิลเพื่อจัดทำเป็นกระเป๋า เป็นการกระทำที่อาจเข้าข่ายจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งการไม่เก็บแผ่นป้ายหาเสียงออกจากสถานที่สาธารณะใน 3 วันหลังจากสิ้นสุดวันเลือกตั้งเมื่อ 22 พฤษภาคม 65 คำร้องของศรีสุวรรณทำให้กระบวนการการเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการของคุณชัชชาติต้องล่าช้าออกไปจนเป็นเหตุให้กกต.ต้องหยิบยกเข้าเรื่องร้องเรียนขึ้นพิจารณา กลายเป็นกระแสทำให้คนกรุงเทพและประชาชนโดยทั่วไปถึงขั้นมองว่าอาจจะเป็นการถ่วงเวลาการรับรองผลการเลือกตั้ง ลำพังกระสุน ดูเหมือนจะไปตกยังกกต.แต่ด้วยสำเนียงการโพสต์ในเชิงท้าทายลองดีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ส่งผลให้เกิดการระดมติดแฮชแท็กศรีสุวรรณกว่า 69,000 ครั้งคู่กับแฮชแท็กกกต.เป็นจุดๆๆอะไร เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อความล่าช้าที่เกิดขึ้นจนทำให้ภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง ชื่อของนักร้องรายนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์พร้อมกับมีการรณรงค์ล่ารายชื่อให้เกิดการจัดการกับนักร้องรายนี้แล้วกว่า 100,000 ราย เพียงระยะเวลาไม่ถึง 8 ชั่วโมง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สส บัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคือคนหนึ่งที่เคยเจอการร้องเรียนจากนักร้องนามว่าศรีสุวรรณมาก่อนของคุณชัชชาติ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผ่าน Voice ในช่วงค่ำคืนนี้ วันแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาระหว่างพรบงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการว่าศรีสุวรรณไม่มีอะไรมากไปกว่าการหิวแสง การร้องเรียน ความผิดฐานพรบความสะอาดในช่วงการเลือกตั้ง เสมือนเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ลงสมัครกับประชาชนแล้วว่า จะได้ไม่ต้องจ้างคนไปนั่งเก็บ จากกรณีดังกล่าวถามว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตั้งคำถามว่าศรีสุวรรณไม่ได้ทำตามบทบาทหน้าที่ที่สอดคล้องกับชื่อสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยใช่หรือไม่ถ้าใช่เหตุใดเมื่อปี 2557 ศรีสุวรรณจึงไม่ฟ้องให้มีการดำเนินคดีกับการรัฐประหารที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ใช้กำลังเหล่าทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรการร้องเรียนแต่ละครั้งน่ะจึงดูเหมือนมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องและไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกชาวโซเชียลมีเดียนั้นมองว่าเป็นปรปักษ์กับระบอบประชาธิปไตยเพราะไม่ได้ทำหน้าที่ให้เหมาะสมกับชื่อของมูลนิธิที่จัดตั้งหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยระบุ ความคืบหน้าชูวิทย์ซัดเดือดศรีสุวรรณคิดว่าตัวเองเป็นใครโพสต์ดูถูกเปรียบคนกรุง 1,380,000 คนเป็นไส้เดือน 31 พฤษภาคมคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นักธุรกิจอดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ศรีสุวรรณจรรยาระบุว่าบ่ายวันนี้ได้ข่าวจะมีคนกรุงเทพ 1,380,000 คน ดิ้นชักดิ้นงอเป็นไส้เดือนกิ้งกือบนกองขี้เถ้าไฟไม่รู้ว่าจะเฮหรือโฮ โดยระบุว่า เมื่อประชาชนกรุงเทพ 1,380,000 คนลงคะแนนเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพื่อสิ่งที่ดีกว่าแต่คนอย่างศรีสุวรรณดูถูกว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือบนกองขี้เถ้าไฟสะใจเหลือเกินกับสิ่งที่ตัวเองทำไปดีด้าเหมือนปลากระดี่ได้น้ำคิดว่าหนึ่งเสียงร้องของตัวเองจะเอาชนะเสียงของประชาชนได้คุณดูถูกคนลงคะแนนเกินไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครความคืบหน้าล่าสุดพร้อมสอบกรรมการจริยธรรมสภารอทนายเดชาร้องเต้มงคลกิจส่งคลิปข่มขู่คดีแตงโม เมื่อเวลา 9:30 น.ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาเตรียมร้องสอบจริยธรรมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ภายหลังมีคลิปเสียงโทรศัพท์แสดงพฤติกรรมข่มขู่ให้เลิกวิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมว่า บ่ายวันนี้ทางคณะกรรมการจริยธรรมสภาจะมีการประชุมเรื่องที่มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายมงคลกิจที่มีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันโดยเรื่องของทนายเดชานั้น ยังไม่ได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนมา ทั้งนี้อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัว แต่หากไปทำผิดต่อจริยธรรมนักการเมือง ทางคณะกรรมการจริยธรรมสภาก็จะต้องตรวจสอบ แม้กระทั่งคำพูดที่ไม่เหมาะสม ก็ร้องเรียนได้ โดยจะต้องมีคนร้องเรียนเข้ามาก่อน จากนั้นคณะกรรมการจริยธรรมสภาจะส่งเรื่องให้อนุกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพสูง และมีความตรงไปตรงมาตรวจสอบว่ามีเรื่องอะไรร้องเรียนมาบ้าง ด้วยความเป็นธรรม